ต่องวด <chuckles> ครับ
อืม
887
887 พี่น้อง
จับลอตเตอรี่ไว้
แม่นครับ
เลขน้องมิลิน
บอก
จ้ะ โตที่น้องมิลินหลุดปากบอกเนาะพี่น้องเนาะ
บอกแล้วนะคะ บอกเทื่อเดียวมีเปลี่ยนแปลงไปที่เพิ่มเติมยังบ่แอด
บ่มีเพิ่มเติมครับ มีชุดเดียว
ชุดเดียวหางเดียว
เพิ่นเว้าอีกบ่
ซื้อแล้วก็มีแต่ฝันดีพี่น้อง
บ่เว้าเลยครับ
เพิ่นเว้าบ่เว้าเกี่ยวกับตัวเลขอีกเลยเห็นบ่
ผู้ใดถามก็บ่บอก
โอ้
บอกเทื่อเดียว
บอกเทื่อเดียว
ถือว่าได้ให้แล้วเนาะ
ครับผม
แต่ว่า FC สิฟังหูต่าง
ครับ
ฟังต่างก็เป็นไปได้
แม่นครับบางคนก็ฟังไปบ่คือกัน
มานไผมานมัน
มานไผมานมันดวงไผดวงมันแม่น
แต่ตัวหลังนี่เหมือนกันอยู่แต่หลักร้อยนี่บ่คือกัน
ค่ะ
หลักร้อยนี่เสียงแตกมันวะ
ครับ
เน้น87ล่ะพี่น้องตัวหลังบ่เพี้ยน
มื้อนี้แอดกาก็สิบนต่อเลยแม่นบ่คะหรือว่าจังได
ครับไหว้เสร็จผมเป็นคนไหว้แล้วก็แอดไมจะล่ำแก้บนแล้วแอดไมเป็นคนบนครับ
บนมื้อนี้คืนนี้เลย
มื้อนี้คือนี่เลยครับ
โอ้ยคุณผู้ชมอย่าหนีไปไสเด้อค่ะทาเบิ่ง
บนนะบนปู่ให้ออกสามตัวอีก
บนปูให้ออกครับ
จะให้รวยกันทั้งประเทศอีก
ครับผม
โอ้คืนนี้เลยใช่ไหมห้ามพลาดมีจุดเด็ดแน่นอน
ได้แท้แน่นอนครับ
โอ้
จักโมงจักโมง
บ่เกินทุ่มหนึงครับผม
บ่เกินทุ่มหนึ่ง
ครับ ตอนนี้ก็หากินข้าวกินน้ำรอใจเย็นๆก่อน
รอจ้ะรอพิมพ์รอได้เลยจ้ะ FC 1 ทุ่มได้แน่นอนค่ะ
ได้แน่นอนตัวเลข